หลายคนอาจจะยังไม่ทันรู้ตัวนะ แต่ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่เล่นได้แทบทุกเกมบนจอมือถือกันแล้ว เพราะนอกจากเกมมือถือจริงๆ บรรดาเกม พี ซี และคอนโซลเนี่ยคุณก็สามารถเล่นผ่านฟังก์ชัน Remote Play ที่มีให้ใช้อยู่ทั่วไป และไม่ได้เป็นเรื่องลำบากแล้วในพศนี้ แต่ในความเป็นมือถือนะครับมันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ที่การเป็นจอทัชสกรีนจะบังคับอะไรก็อาจจะยังไม่เต็มที่เท่าจอยเกมจริงๆ ดังนั้นนะครับหลายๆแบรนด์เนี่ยเขาก็เลยทำจอยขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์กับเรื่องนี้โดยเฉพาะและที่อยู่ในมือเราตอนนี้ก็คือ GameSir G แปด Galileo นะครับ จอยเล่นเกมรุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อการนี้เลย ใครที่เคยรู้จักกับจอย GameSir รุ่น เอ็กซ์ ทู มาก่อนนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้อัปเกรดให้เก่งขึ้นไปอีก เอาเป็นว่ามันจะเป็นยังไง มีทีเด็ดอะไรบ้าง เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับในด้านดีไซน์นะครับ GameSir G แปด Galileo เนี่ยเป็นจอยเกมแบบ Plug and Play นะครับ เสียบมือถือเข้ากับ ยู เอส บี ซี แล้วก็เล่นได้เลย ไม่มีแบตมาด้วยในตัวนะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะออกแบบมาให้ใกล้เคียงจอยของเครื่องคอนโซลประมาณหนึ่ง ด้วยรูปลักษณ์โค้งมนนะครับ grip ที่จับถนัดมือและออกแบบ ergonomic มาให้เหมาะกับการถือเล่นเกมมานานด้วยโดยตัวจอยก็จะมาเป็นสีเทานะครับ และปุ่มที่ติดโทนม่วงมานิดๆ ซึ่งเราว่าเขาก็เลือกใช้สีมาได้ดี เพราะเป็นสีที่น่าจะเข้ากันได้กับทุกอุปกรณ์ ไม่เด่นจนเตะตาอะไรนะครับ ส่วนการจัดวางปุ่มก็จะใกล้เคียงกับจอยคอนโซลเลย คือมีปุ่มวิวอยู่ฝั่งบนซ้าย ปุ่มเมนูอยู่ฝั่งบนขวา แต่ที่เพิ่มมาก็คือข้างล่างเนี่ยจะมีปุ่ม Screenshot นะครับ ปุ่มตั้งค่า แล้วก็เป็นปุ่มที่มีโลโก้ของ GameSir ซึ่งตรงนี้เนี่ยใช้แทนปุ่ม Home ของเครื่องคอนโซลได้เลยนะครับเวลาเรารีโมทเล่นเกม ส่วนปุ่มพื้นฐานก็ต้องบอกว่ามันจะใกล้ๆกันกับจอยบน Xbox เลยนะทั้งตำแหน่ง Analog D-pad ที่เป็นชิ้นเดียวกันนะครับหรือปุ่ม A B X Y พวกนี้ที่วางตำแหน่งไว้เหมือนกัน จะต่างกันก็ตรงที่ปุ่มของ GameSir G แปด เนี่ยจะมีความแน่นมากกว่านะครับกดแล้วไม่ค่อยโยกเยกส่วนปุ่ม Trigger ทั้ง L และ R ก็จะให้ feeling การเหนี่ยวที่ใกล้เคียงกับจอย Xbox ด้วยเหมือนกัน จะมีเพิ่มมาก็คือปุ่ม แอล สี่ และ อาร์ สี่ ข้างหลังนะครับที่เราก็เอาไว้ตั้งค่าได้เลย ว่าอยากจะทำอะไรผ่านในแอปของ GameSir นะโดยที่ตัวจอยนะครับจะสามารถยืดและหดได้นะครับรองรับไซส์มือถือได้ครอบคลุมตั้งแต่ขนาด สี่จุดสามสาม จนถึง เจ็ดจุดสองแปด นิ้วเลย ซึ่งเราว่ามือถือทั่วไปในตลาดก็สามารถใช้ได้หมดนะครับแน่นอนว่าด้วยความเป็น ยู เอส บี ซี ก็ทำให้ GameSir G แปด เนี่ยรองรับ iPhone สิบห้า ด้วย แต่เราโน้ตไว้ว่าใครที่ใส่เคสมือถือก็อาจจะต้องดูกันอีกทีนะครับถ้าเป็นเคสที่หนาหน่อยก็มีสิทธิ์ว่าจะต้องถอดเคสออกก่อนเวลาต่อจอยนี้เล่นเกมซึ่งการติดตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือไซส์ไหนนะครับสามารถทำได้ง่ายๆโดยเริ่มจากตัว ยู เอส บี ซี นี้เลย สังเกตว่ามันจะเอียงได้นะครับเอาไว้ให้เราเอียงเครื่องเสียบเข้ามาก่อน จากนั้นก็ค่อยยืดจอยออกและหนีบมือถือกลับเข้ามาเท่านี้ก็เป็นอันจบแล้ว ซึ่งตัวที่จับยึดของจอยเนี่ยจะเป็นยางนะครับไม่ทำร้ายเฟรมมือถือ และเรามองว่าเขาก็ทำมาได้แน่นหนาดีนะครับเวลาประกอบแล้วดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนเครื่องเล่นเกม handheld จริงๆเลยก็ว่าได้ แต่ประสบการณ์จริงจะเป็นแบบนั้นด้วยหรือเปล่าเอาเป็นว่าเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าครับ โดยก่อนจะเล่นเกมจริงเราก็แนะนำว่าให้โหลดแอป GameSir ของเขามาลงเครื่องไว้ก่อนนะแล้วค่อยเปิดเกมจากในนี้ เพราะว่าตัวแอปจะตัดสินใจได้ว่าจะให้จอยทำงานในโหมดไหนสำหรับเกมที่เราจะเล่น ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าแอปเนี่ยจะยังมีแค่เฉพาะบน Android นะโดย GameSir G แปด Galileo เนี่ยจะมีให้เราเลือก สาม โหมด เปลี่ยนได้ด้วยการกดปุ่ม View และเมนูค้างไว้แป๊บหนึ่งก็จะเห็นว่าไฟที่จอยจะมีการเปลี่ยนสีโดยโหมดแรกครับก็คือ เอช ไอ ดี ไฟสีเขียวนะครับหรือก็คือการต่อจอยเล่นเกมปกติ อันนี้ก็จะเหมาะกับเกมมือถือหรือแอปที่รองรับจอยอยู่แล้ว โหมดที่ สอง คือ G-Touch ไฟสีฟ้านะครับ อันนี้จะเป็นการกดปุ่มเพื่อให้แอป GameSir ไป touch จอให้ตรงตำแหน่งที่ตั้งค่าไว้ ซึ่งถ้าเป็นพวกเกมเด่นเกมดังเนี่ยเขาก็จะ mapping มารอไว้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มเท่าไหร่ และโหมดสุดท้ายคือ พี เอส Mode นะครับไฟสีขาว อันนี้ออกแบบมาเพื่อเล่นกับ PlayStation ผ่านแอป Remote Play โดยเฉพาะเลยมาดูที่เกมการเล่นจริงๆกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ Dead Cells นะครับ ขอเริ่มกับโหมด เอช ไอ ดี ก่อน เกมที่เลือกมาก็คือ Dead Cells เกมนี้ ซึ่งทีมงานเขาทำมาให้รองรับจอยได้เต็มที่อยู่แล้ว เกมนี้บอกเลยว่าเล่นได้ฉลุยมากๆครับ แอคชั่นจัดเต็มและไม่เจอปัญหาอะไรตลอดทั้งการเล่น ซึ่งประสบการณ์ที่ได้ก็ต้องบอกว่าไม่ต่างกับการต่อจอยเล่นเกมนี้บน พี ซี หรือคอนโซลเลยจริงๆมาลองกันที่ Advanced หน่อยนะครับ อย่าง Helldivers สอง นะครับ ลองรีโมทผ่านแอป Steam Link กันดู เอาจริงแล้วตัวแอป Steam Link เขาก็ทำมาได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ ทั้งภาพทั้งเสียงนี่หายห่วงเลย เล่นได้ลื่นๆ หกสิบ เฟรมนะครับ และเมื่อเราต่อจอย GameSir G แปด เข้าไปอีกก็ทำให้เล่นได้เต็มอิ่มเลยกับโหมด เอช ไอ ดี ใครที่มีธุระต้องไปนอกบ้านแต่ยังอยากรับใช้ Super Earth ไปด้วยก็พกไปได้เลยครับ มือถือ หนึ่ง เครื่อง GameSir G แปด หนึ่ง ตัวแค่นี้จบเลยจริงๆมาดูที่โหมด G-Touch กันบ้างนะครับ อันนี้เราลองกับ Genshin Impact ซึ่งทาง GameSir เขาก็มี Layout ปุ่มแบบ Official มาให้เราได้ใช้เลย แต่ส่วนตัวเราจะไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะว่าชินกับ Layout ปุ่มของ PlayStation ไฟว์ มากกว่า ก็เลยมีการปรับเพิ่มนะครับ สลับปุ่มนิดหน่อยให้กดสกิลด้วย อาร์ สอง อะไรแบบนี้ ซึ่งก็ทำได้ง่ายๆผ่านแอป GameSir ที่คุณสามารถเปิด Overlay ขึ้นมาได้ทุกเมื่อในระหว่างการเล่นเกม แล้วก็ทีเด็ดเลยน่าจะอยู่ตรงที่จอย GameSir G แปด เขามีช่วงอนาล็อกที่กว้างนะครับ และมันทำให้คุณตั้งค่าให้หมุนจอได้เร็วมาก อย่างอันนี้เราเล่นนาฮิดะนะครับ ก็สามารถใช้สกิลแล้วหมุนจอ เล็ง monster ได้เลยไวๆ หรือยิ่งถ้าใครมีพี่นูวิเลตนะครับ ก็น่าจะชอบเลยกับจอยตัวนี้ เอาไปหมุนยิง Hydro Pump กันสะใจแน่นอนครับ เสียอย่างเดียวก็คือเราเกลือนี่แหละ ก็เลยไม่ได้เอานูวิเลตมาลองให้ดูกันแม่ อีกสักเกมสำหรับโหมด G-Touch นะครับกับ พับ จี Mobile นะครับ เกมนี้ต้องบอกว่า Official เขา Mapping ปุ่มมางงประมาณหนึ่ง อาจจะต้องปรับกันใหม่ให้เข้ามือมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะลำบากแค่ตอนแรก พอเรียบร้อยแล้วก็บอกเลยว่าเล่นมันมือมากนะครับ จะเล็งจะยิงอะไรก็ทำได้ง่ายเลยทีเดียว อย่างน้อยก็ง่ายกว่าการทัชจอเอาเองแน่ๆนะครับ ยิ่งถ้าใครชอบเปิด gyroscope ไปด้วยเวลาเล็งเนี่ย ก็น่าจะยิ่งชอบเลยเมื่อได้ใช้ GameSir G แปด ตัวนี้ ปิดท้ายกับการเล่นด้วย PlayStation Remote Play ซึ่งเกมที่เราลองก็คือ Granblue Fantasy Relink นะครับที่เรียกได้ว่าแอคชั่นมันเดือดสุดๆ และถ้าคุณเล่นแบบ touch จอเอานี่บอกเลยว่าโคตรลำบากแน่ๆนะครับ เพราะงั้น GameSir G แปด ก็เป็นตัวช่วยที่ดีมากสำหรับเกมนี้ และเล่นได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับ เราให้ข้อสังเกตไว้อย่างเดียวคือ เวลาที่กดเปลี่ยนมาเป็นโหมด พี เอส ไฟสีขาวนะครับ ตัวแอป GameSir เนี่ยมันจะเด้งหน้าต่างให้เราเชื่อมต่อกับจอยอีกรอบ อันนี้ให้กด cancel ออกไปนะเพราะถ้ากดโอเคแล้วมันจะบั๊กนิดหน่อย และทำให้แอป พี เอส Remote Play เนี่ยอาจจะไม่ทำงานกับจอยตัวนี้ได้ นอกจากการเล่นเกมแล้วนะครับ GameSir G แปด Galileo นะครับเขาก็ยังมีฟีเจอร์มา support เราอย่างครบครัน ในเรื่องของการเสียบสาย ยู เอส บี แบบ Pass Through นะครับเอาไว้ชาร์จแบตไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยได้ แล้วก็ยังมี Hair Trigger Mode ให้ใช้นะครับ อันนี้จะเป็นโหมดที่เราเหนี่ยวอนาล็อกนิดนึง ตัวจอยก็จะป้อนค่าให้เหมือนเราเหนี่ยวไปเต็มที่เลย เหมาะมากสำหรับเกมยิงที่ต้องการความรวดเร็วนะนอกจากนี้ตัวอนาล็อกก็จะเป็นแบบ Hall Effect ด้วย อันนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับ เพราะว่ามันเริ่มนำมาใช้กับจอยเกมมากขึ้นแล้ว นี่คือเทคโนโลยีที่ควบคุมด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ แทนการใช้หน้าสัมผัสแบบเดิม ซึ่งจะทำให้การตอบสนองเนี่ยดีขึ้นมาก และที่สำคัญคือช่วยป้องกันการเกิดจอย drift ด้วยนะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็น pain point เลยก็ว่าได้สำหรับคนที่เล่นเกมด้วยจอย โดยในกล่องของ GameSir G แปด ก็จะมีอนาล็อกมาให้เปลี่ยนด้วยกัน สาม แบบนะครับ อันนี้ทำได้ง่ายมาก แค่ดึงฝาหน้าออกมานะครับ ซึ่งมันจะเป็น magnet อยู่แล้ว แล้วก็ดึงอันเก่าเสียบอันใหม่เข้าไปได้เลย เหมือนการเปลี่ยน keycap ของคีย์บอร์ดเลยฮะ และตรงนี้ก็จะทำให้เราเห็นโครงสร้างด้านในด้วยว่ามันเป็น Hall Effect จริงๆ และส่งท้ายด้วยอีกจุดที่น่าประทับใจนะครับ ก็คือตัวจอยเขาปรับจูน Dead Zone มาได้ดีมากๆ เราแทบจะไม่ติดขัดเลยกับการเล่นเกมทั้ง สาม โหมดนะครับ และก็อย่างที่ลองให้ดูไปว่าอนาล็อกเขาทำมาได้ดีทีเดียวนะครับ Range ปรับแต่งการตั้งค่าเนี่ยถือว่ากว้างและน่าพอใจมากๆแล้ว ขอสรุปแบบนี้เลยนะครับว่า GameSir G แปด Galileo เนี่ยคือจอยที่ทำมาครบจบเพื่อคนเล่นเกมบนมือถือจริงๆ มีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ คุณเล่นได้ทั้งหมดเลยครับ ทั้งเกมมือถือแบบ Native และเกม พี ซี Console แบบ Remote Play โดยราคาที่เขาวางขายมาเนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือก็คือ สามพัน มีทอนนะครับ เรามองว่ามันไม่แพงเลยเมื่อดูจากฟังก์ชันที่ได้ แถมมาพร้อมกับประกัน หนึ่ง ปี เสียแล้วเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยด้วยนะดังนั้นแล้วถ้าใครกำลังมองหาจอยเพื่อตอบโจทย์การเล่นเกมนอกสถานที่ก็ขอให้ดู GameSir G แปด Galileo กันไว้ก่อนเลยเป็นตัวเลือกแรกนะ หาซื้อได้แล้ววันนี้ทั้งหน้าร้าน Banana ไอ ที และช่องทางออนไลน์ตามลิงก์ใน Description ได้เลยครับผม